สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องวายเล่มโปรดกันอีกครั้งแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ช่องวายเล่มโปรด มีมังงะวายดีๆ ที่น่าสนใจนำมาเสนอให้รับชมกันอีกแล้วค่ะ กับมังงะวายที่มีชื่อว่า คิสเดะเอกาคุอิโตเซะของอาจารย์ วาตะเลนนี่ ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะคะ เป็นเรื่องราวของจิโตเซะที่รู้สึกติดใจกับนักเรียนข้างห้องคนหนึ่ง มักจะแอบงีบหลับข้างหน้าต่างระหว่างคาบเรียนอยู่เสมอ นั่นก็คือเซโนะ เหมือนว่าเซโนะจะเป็นนักเรียนที่แก่กว่าเขา1 ปี แต่หยุดเรียนไปด้วยเหตุผลบางอย่าง เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ ขอแนะนำตัวละครก่อนเลยค่ะ อันไซจิโตเซะ หนุ่มน้อยอารมณ์ดีที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคน เขาสนใจนักเรียนข้างห้องที่มักจะแอบเห็นอยู่ริมหน้าต่างเสมอ เซโนะยูมะ เป็นคนที่เงียบและไม่ชอบที่จะวุ่นวายกับใคร ชอบที่จะอยู่คนเดียวเสมอ และเขามักจะชอบงีบหลับอยู่เป็นประจำ ในอดีตเขาได้เจอกับเรื่องเลวร้าย ก่อนที่เขาจะหยุดเรียนไป และกลับมาเรียนซ้ำชั้นอีกครั้งในปีนี้ ในทุกๆวัน จิโตเซะมักจะคอยสังเกตคนที่อยู่ข้างห้องอยู่เสมอ เขานั่งอยู่ริมหน้าต่าง มักจะเห็นคนข้างห้องแอบงีบหลับที่หน้าต่างอยู่บ่อยๆ วันนี้ก็เช่นกัน จนเพื่อนในห้องของเขาทักขึ้นว่า นายกำลังดูอะไรอยู่หรอ ตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้ว ก่อนที่ทั้งคู่จะมองไปยังเป้าหมายเดียวกัน ห้องข้างๆนี่มันห้องหนึ่งสินะ มิคามิอยู่ห้องหนึ่ง ไปลองถามกันดูไหม หลังจากพูดจบ จิโตเซะและเพื่อนก็เดินไปหาเพื่อนอีกคนที่ข้างห้อง อ๋อ เซโนะยูมะ คนที่ซ้ำชั้นใช่ป่ะ เพื่อนของเขาพูดขึ้น ปีที่แล้วเห็นว่าพักการเรียนไป มีข่าวลือว่าโดนเด็กโรงเรียนอื่นรุมซ้อม จนเข้าโรงพยาบาลด้วย หลังจากที่จิโตเซะได้ฟัง ก็แอบมองเข้าไปในห้อง และเห็นเซโนะนั่งอยู่ตรงที่ประจำของเขา หลังจากนั้นเขาก็ยังแอบมองอยู่ จนวันนี้เขาได้สบตากัน จิโตเซะที่เข้ากับคนง่าย จึงพยายามที่จะทักทาย เซโนะเมินใส่ ก่อนที่เขาจะกลับออกมาพร้อมกับกระดาษในมือที่เขียนว่า มีอะไร นายมองฉันทำไม จิโตเซะที่เห็นการโต้ตอบแบบนั้นก็ดีใจ ขณะที่จิโตเซะกำลังทำธุระอยู่ในห้องน้ำนั้น ก็เผลอได้ยินคนคุยกันเรื่องของเซโนะ หมอนั่นไม่ได้โดนซ้อมหรอก ได้ยินมาจากรุ่นพี่ว่าหมอนั่น จิโตเซะที่ได้ยินก็พูดขึ้นว่า อย่าเอาเรื่องแบบนี้มานินทาสิ เรื่องที่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่พวกนายกลับเอามาพูดเสียงดัง ทันใดนั้น เซโนะก็เปิดประตูเข้ามา คนที่อยู่ตรงนั้นต่างเงียบลงทันที หลังจากนั้นเขาก็เจอกับเซโนะที่ยื่นหน้าออกมาจากทางหน้าต่างอีก ทั้งคู่สบตากัน เซโนะเขียนข้อความลงในกระดาษ ก่อนที่จะกางถามจิโตเซะว่า เรียนวิชาอะไร จิโตเซะจึงรีบเขียนข้อความตอบกลับด้วยอาการดีใจว่า เรียนภาษาญี่ปุ่น ทางนั้นล่ะ เซโนะจ้องมองกลับมา ก่อนที่จะเขียนโต้ตอบจิโตเซะกลับไปและแอบหัวเราะ อะไรกันเนี่ย มาตื่นเต้นกับเรื่องแบบนี้ จิโตเซะที่คิดขึ้นมาก็เขิน ฉันจะคุยตรงๆได้หรือเปล่านะ จิโตเซะได้เขียนถามเซโนะว่าจะลงเรียนวิชาเลือกอะไร เซโนะตอบกลับมาว่า ศิลปะ เป็นโอกาสเดียวที่จะได้อยู่ห้องเรียนเดียวกันแล้ว จิโตเซะจึงลงเรียนวิชาเลือกศิลปะด้วย เมื่อถึงคาบเขาก็นั่งดีใจและตื่นเต้น จนเพื่อนของเขาถามขึ้นว่า จิโตเซะเป็นอะไร มองหาใครอยู่หรอ เปล่าสักหน่อย ยังไม่มาอีกหรอ หรือว่าเปลี่ยนวิชาเรียนไปแล้ว พอคิดได้เขาก็จ่อยลงทันที ในตอนนั้นเอง เซโนะก็เปิดประตูเข้ามา ทุกคนในห้องต่างเงียบกันหมด เซโนะ เสียงเรียกทำลายบรรยากาศของจิโตเซะก็ดังขึ้น เซโนะหันกลับมาตามเสียงเรียกก่อนที่จะเดินเข้ามา จิโตเซะยิ้มขึ้นอย่างดีใจ ว่าไง เซโนะทักกลับมาพร้อมรอยยิ้ม แล้วทั้งคู่ก็จับคู่วาดรูปด้วยกัน การบ้านเทอมแรกคือ ใบหน้าของเพื่อน อาจารย์ผู้สอนสั่งงานขึ้น ทั้งคู่มานั่งอยู่ตรงหน้ากัน เซโนะพูดขึ้นว่า ทำไมถึงรู้ชื่อฉันล่ะ จิโตเซะทำหน้าตกใจ ก็เมื่อกี้นายเรียกชื่อฉันว่าเซโนะนี่ ฉันถามเพื่อนมาน่ะ จิโตเซะชี้ไปที่เพื่อน ก่อนที่ทั้งหมดจะแนะนำตัวกัน นายชื่อจิโตเซะเหรอ นามสกุลอะไร จิโตเซะยิ้มกว้าง ก่อนจะพูดออกไปว่า นามสกุลอันไซ อันไซจิโตเซะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะ อาจารย์ที่สอนศิลปะเดินเข้ามาหาเซโนะก่อนที่จะพูดขึ้นว่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฉันเป็นห่วงเธออยู่ จิโตเซะที่มองก็คิดขึ้นมาว่า อาจารย์อาจจะรู้เหตุผลที่เซโนะซ้ำชั้นสินะ ถึงได้ดูสนิทกัน จิโตเซะมองมาที่เซโนะก็รู้สึกใจเต้นแปลกๆ ก่อนที่จะหมดคาบเรียน เขาก็ได้พูดกับเซโนะว่า วันนี้กลับบ้านด้วยกันไหม เซโนะที่ได้ยินก็นิ่งไปสักพัก ก่อนจะตอบว่า ก็ได้นะ จิโตเซะที่ได้ยินคำตอบก็ยิ้มกว้างทันที พอหมดคาบ จิโตเซะที่กลับมาที่ห้อง ก็โดนเพื่อนถามว่ารู้จักกับเซโนะได้ยังไง เขาจึงตอบกลับไปว่า บังเอิญเจอกันที่ห้องน้ำเลยได้คุยกัน ไม่ต่างอะไรกับเซโนะที่กลับมาที่ห้อง ก็โดนเพื่อนของจิโตเซะถามว่า ไปรู้จักกับจิโตเซะได้ยังไงหรอ เซโนะมองและตอบกลับไปว่า ความลับ เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน จิโตเซะที่ติดประชุมเลิกช้า ก็รีบไปที่ถึงที่นัดไว้ เขาก็เจอกับเซโนะที่คอยอยู่ก่อนแล้วจึงร้องทักออกไป เซโนะรอนานไหม ขอโทษที่มาสายนะ นายกำลังดูอะไรอยู่หรอ เซโนะจึงตอบขึ้นว่า ดาว ก่อนที่จิโตเซะจะชี้ถาม กลุ่มดาวนายพราน อันไซชอบจักรราศีเหรอ เปล่าหรอก แต่ฉันชอบดาวกลุ่มนายพรานที่สุด จิโตเซะยิ้มตอบกลับมา นี่ ขอที่ติดต่อนายหน่อยได้ไหม ฉันไม่มีโทรศัพท์หรอก เมื่อปีที่แล้วมันพังไป ยังไม่มีเวลาไปซื้อใหม่เลย จิโตเซะที่ได้ยินแบบนั้นก็จ่อยลง และคิดว่า ยังอยากอยู่ด้วยกันมากกว่านี้ ทันใดนั้นเซโนะก็พูดขึ้นว่า ไปดูภาพวาดกันไหม ก่อนที่เซโนะจะเดินนำไปที่ห้องเรียนศิลปะ และค้นหาภาพวาดของพวกเขา อะไรกันอยู่ๆก็รู้สึกเกร็งขึ้นมา ห้องนี้ทั้งแคบทั้งมืด จิโตเซะรู้สึกหวั่นไหว ในขณะที่มองเซโนะ ไม่เคยสังเกตมาก่อนเลย พอมายืนใกล้ๆกัน เซโนะตัวเล็กจัง ข้อมือก็เล็ก ถ้าถอดชุดออกคง เจอแล้ว เซโนะพูดขึ้นทำลายบรรยากาศ ก่อนที่จะหยิบภาพวาดของจิโตเซะขึ้นมาดูแล้วหัวเราะออกมา นายเองก็วาดภาพห่วยเหมือนกันนั่นแหละ ทันทีที่จิโตเซะเห็นรอยยิ้มของเซโนะใจของเขาก็เต้นโครมครามออกมา นี่คือความรักหรอ ฉันควรทำยังไงดี ฉันชอบเซโนะเข้าแล้ว จิโตเซะได้เอื้อมมือไปจับผมด้านหลังของเซโนะและพูดขึ้นว่า ไม่รวบผมข้างหลังหน่อยหรอ เซโนะตกใจจึงผลักจิโตเซะออก หยุดนะ ก่อนที่เขาจะลุกหนีไป เราเผลอทำอะไรลงไปหรอ เพราะสัมผัสหรือเปล่า จิโตเซะนั่งคิดไปถึงประโยคที่เขาได้ยินคนพูดกันในห้องน้ำว่า เซโนะไม่ได้โดนซ้อมมาหรอก คิดได้แบบนั้นเขาก็ตัวสั่น วันต่อมาฝนตกอย่างหนักทำให้ไม่สามารถแอบมองเซโนะได้ จิโตเซะเองก็ได้แต่คิดว่า เราชอบเซโนะสินะ แม้แต่ตัวเองยังตกใจเลย แต่เราก็ดันชอบผู้ชายเข้าซะแล้ว มันคงพูดออกมาไม่ได้ ถ้าถูกผู้ชายมาชอบ คงมีแต่จะรังเกียจ แม้แต่จะให้กลับเป็นเพื่อนกันก็ แค่คิด จิโตเซะก็หดหู่แล้ว พอถึงคาบเรียนศิลปะ เขาก็จดจ่อกับการมาของเซโนะ เมื่อเซโนะมาถึง จิโตเซะก็พูดทักทายขึ้น แล้วเซโนะก็ตอบกลับมาด้วยท่าทีปกติ นั่นทำให้จิโตเซะอารมณ์ดีขึ้น นายวาดภาพไปถึงไหนแล้ว ขณะที่กำลังนั่งวาดรูปของกันและกันอยู่นั้น เซโนะก็ยื่นหน้าเข้ามามองภาพของจิโตเซะ จิโตเซะใจเต้นระส่ำว่าแล้วเราชอบเขาจริงๆ หลังจากวันนั้นเขาก็ยังแอบเขียนทักทายเซโนะที่แอบงีบหลับริมหน้าต่างเหมือนทุกที วันนี้เซโนะเขียนข้อความว่ากลับด้วยกันนะ มีเรื่องอยากจะคุยด้วย จิโตเซะที่เห็นแบบนั้นก็ตอบรับคำชวน เรื่องที่จะคุยจะเกี่ยวกับเรื่องวันนั้นหรือเปล่านะ อยากหายคาใจจัง แต่ก็กลัวที่จะฟัง จิโตเซะคิด หลังเลิกเรียนเขาก็ไปตามนัดและเจอกับเซโนะที่นั่งคอยอยู่ เซโนะลุกขึ้นและพูดว่าไปคาราโอเกะด้วยกันไหม ก็ได้อยู่หรอก จิโตเซะตอบ ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินไปร้านคาราโอเกะด้วยกัน เมื่อถึงร้านจิโตเซะถามขึ้นว่า เรื่องที่ว่าจะคุยอะไรหรอ เซโนะนิ่งไปสักพักและค่อยๆพูดออกมาว่า ครั้งก่อนต้องขอโทษนายด้วยที่ตะโกนใส่ ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยที่อยู่ๆไปจับทำให้ตกใจสินะ ก่อนหน้านี้ที่นายโกรธแทนฉันที่ได้ยินคนนินทา ขอบคุณนะ แต่มันเป็นเรื่องจริง ฉันบอกชอบกับรุ่นพี่ไปก็โดนรังเกียจ ฉันก็เลยโดนรุ่นพี่คนนั้นทำรุนแรง และเอาบุหรี่จี้ตรงต้นคอ รอยไหม้ในตอนนั้นยังคงเหลืออยู่ ก่อนหน้านี้ฉันไม่อยากให้เห็นมันน่ะ เซโนะเล่าพร้อมกับอาการตัวสั่นเวลาที่นึกถึงเหตุการณ์นั้น แล้วก็โดนทำที่ห้องคาราโอเกะ ก็เลยไม่ได้เข้าร้านแบบนี้มาครึ่งปีแล้ว คิดว่าถ้ามากับนายก็คงมาได้ มันก็ง่ายกว่าที่คิดเอาไว้อีก พูดจบเขาก็หันกลับไปมองที่จิโตเซะ จิโตเซะที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ร้องไห้ออกมา นายอย่าร้องไห้สิ เซโนะพูดขึ้น ขอโทษนะ ก็เซโนะเป็นคนดีแท้ๆ ทำไมถึงต้องมีความทรงจำที่เจ็บปวดแบบนี้ด้วย ไม่ใช่คนดีอะไรหรอก ฉันมันบ้าเอง ใครจะมารับได้ที่จะมีผู้ชายมาบอกว่าชอบ ทั้งที่เงียบไปตลอดชีวิตก็ดีแล้วแท้ๆ แต่ฉันก็อยากบอกนายตรงๆ นี่อันไซ ฉันเป็นเกย์ ถ้าหากรู้สึกไม่ดี ไม่จำเป็นต้องฝืนเป็นเพื่อนกันต่อก็ได้นะ จิโตเซะที่ได้ยินก็เอื้อมมือไปจับเซโนะทั้งน้ำตาและพูดว่า ผู้ชายชอบผู้ชายมันมีอะไรไม่ดีกันล่ะ ฉันไม่รู้สึกแย่หรอกนะ แล้วเซโนะก็ไม่ได้บ้าด้วย ฉันชอบเซโนะ เซโนะที่ได้ฟังก็นิ่งไป นั่นแบบเพื่อนเหรอ แบบแฟนต่างหากล่ะ จิโตเซะพูดขึ้นเสียงดัง นายเป็นแบบนั้นเหรอ เซโนะถามขึ้น ฉันไม่รู้ตัวมาก่อนหรอก แฟนคนก่อนๆก็เลิกกันก่อนที่จะมีอะไรกันซะอีก แต่ถึงจะเป็นเกย์มาตั้งแต่ต้นก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันก็ชอบนายนะเซโนะ จิโตเซะพูดขึ้นด้วยอาการเขิน ถึงนายจะพูดแบบนั้นก็เถอะ มันกระทันหันเกินไปจนคิดอะไรไม่ออกเลย แค่คิดไม่ทัน ฉันยังไม่ได้โดนปฏิเสธใช่ไหม จิโตเซะขยับหน้าเข้าไปใกล้เซโนะก่อนที่จะถามขึ้น ใกล้ไปนายเป็นหมาหรือไง เซโนะผลักจิโตเซะออก ฉันชอบนายได้ไหม ก็ตามใจนาย จิโตเซะที่ได้ยินก็ยิ้มกว้างทันที ต่างจากเซโนะที่ก้มหน้าลงด้วยอาการเขินอาย และพูดกับจิโตเซะว่า นายก็อย่าเอาไปพูดต่อหน้าคนอื่นล่ะ อย่าให้ความแตก นี่ก็เพื่อนายนะ จิโตเซะมองกลับมาก่อนที่จะพูดว่า เข้าใจแล้ว หลังจากนั้นจิโตเซะก็ได้พูดคุยกับเซโนะที่โรงเรียนในตอนพักเที่ยง ฉันคาใจมาตลอดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว นายสนิทกับอาจารย์ที่สอนวิชาศิลปะเหรอ จะว่าสนิทดีไหม เรื่องปีที่แล้วที่ฉันเล่าให้นายฟัง หลังจากที่ฉันโดนแบบนั้นแล้วกำลังจะกลับบ้าน ฉันก็เป็นไข้หมดสติไป เลยโดนส่งตัวไปโรงพยาบาล แล้วก็โดนตรวจร่างกาย เลยโดนตรวจหาโรค และมีรอยบุหรี่จี้อยู่ด้วย เลยต้องอยู่โรงพยาบาลจนกว่าอาการจะดีขึ้น แม่โทรไปแจ้งที่โรงเรียน อาจารย์ที่ปรึกษาก็แค่โทรมาถามอาการ แต่อาจารย์เซคิเป็นคนเดียวที่มาเยี่ยม ตอนแรกฉันคิดจะลาออก แต่อาจารย์คอยให้คำปรึกษาฉัน แต่สุดท้ายฉันก็กลับมาเรียนปีนี้อีกครั้ง เซโนะพูดขึ้น และจิโตเซะที่ได้ยินเรื่องราวต่างๆ จึงพูดขึ้นว่า เซโนะไม่ได้ตัวคนเดียวสักหน่อย ตอนนี้นายมีทั้งอาจารย์เซคิ ทั้งฉัน ที่ให้ความสำคัญกับเซโนะเหมือนกันนะ แล้วเสียงออดเข้าเรียนก็ดังขึ้น เซโนะลุกขึ้น ก่อนที่จะยื่นมือมาหาจิโตเซะและพูดขึ้นว่า ไปกันเถอะ นี่เซโนะยิ่งอยู่ด้วยกัน ฉันก็ยิ่งชอบนายมากกว่าเดิมอีกนะ จิโตเซะคิด ทั้งคู่เข้าเรียนวิชาศิลปะด้วยกัน ในคาบนี้ อาจารย์ให้สัมผัสใบหน้าของคนที่จับคู่วาดรูปด้วย จิโตเซะค่อยๆสำรวจใบหน้าของเซโนะ ตาชั้นเดียวหลบใน หูก็เจาะท่าทางจะเจ็บสินะ คางของเซโนะริมฝีปาก นี่อย่าคิดเรื่องลามกล่ะ เซโนะพูดขึ้น หมดเวลาแล้วห้ามจับ ก่อนที่เซโนะจะหลบเพื่อซ่อนใบหน้าที่แดงขึ้น จิโตเซะได้แต่คอยแอบมองและดีใจที่เซโนะก็มีปฏิกิริยาเช่นเดียวกับเขา ในช่วงเย็นของวันนั้น พวกเขานัดเจอกันที่ด่านฟ้า จิโตเซะเลยชวนเซโนะไปเที่ยวงานดอกไม้ไฟ เซโนะเงียบไปก่อนที่จะพูดขึ้นว่า ไปไม่ได้หรอก ฉันจะอยู่โรงเรียนนี้แค่เทอมแรกเท่านั้น ทำไมล่ะ จิโตเซะที่ได้ยินก็ถามกลับ เซโนะจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เพราะไม่อยากสร้างความเดือดร้อนให้แม่ อีกประมาณ2 เดือน ถ้านายอยู่เป็นเพื่อนฉัน จะดีใจนะ จะว่าไปแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แล้ว มาแลกเบอร์กันไหม จิโตเซะหยิบมือถือของตัวเองขึ้นมา ก่อนที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เป็นเรื่องที่กำหนดไว้แล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงทำหน้าเศร้าล่ะ มีเรื่องที่อยากพูดเต็มไปหมด แต่ฉันก็พูดมันออกไปไม่ได้ จิโตเซะคิดขึ้น ในคาบศิลปะที่เป็นวิชาที่ชื่นชอบของจิโตเซะมากที่สุด วันนี้เขากลับมีท่าทีที่เศร้าเป็นพิเศษ เขาคิดวนเวียนเรื่องของเซโนะจนเผลอร้องไห้ออกมา ถ้าภาพนี้เสร็จแล้วก็จะไม่ได้เจอกันอีกสินะ น้ำตามันทำให้ตาพร่าไปหมด เหมือนเซโนะในรูปภาพกำลังร้องไห้อยู่เลย ทั้งที่ภาพของเซโนะที่อยู่ในหัวน่ะ มีแต่รอยยิ้มแท้ๆ หลังจากเรียนคาบศิลปะเสร็จ เซโนะได้เข้ามาปรึกษากับอาจารย์เซคิ อาจารย์เซคิเลยให้คำปรึกษาไปว่า ฟังนะเซโนะ ระยะห่างระหว่างคนเราน่ะ มันหดลงไม่ได้ เพราะคนคนเดียวหรอกนะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ขยับเข้าหากัน แค่ก้าวเดียวก็ยังดี ลองเดินเข้าไปหาดู พอทำอย่างนั้น เขาจะต้องเข้ามาหาเราอย่างแน่นอน แต่ยังไงก็ทำตามที่เซโนะอยากทำเถอะ ชีวิตเป็นของเธอ เธอควรตัดสินใจเอง เซโนะมาเจอกับจิโตเซะที่เดิมเช่นเคย จิโตเซะเลยถามขึ้นว่า ไม่ลองคุยกับแม่หน่อยหรอ ฉันลองไปถามแม่ฉันมาแล้ว ที่แม่ของเซโนะร้องไห้ ตอนที่อยู่ห้องผู้ป่วยน่ะ ไม่ใช่เพราะเบื่อหน่ายเซโนะหรอกนะ แต่เพราะเป็นห่วงต่างหาก ฉันไม่เหมือนเด็กดีแบบนายหรอก ฉันสร้างแต่ความวุ่นวาย พ่อแม่คงคิดไม่เหมือนกันหรอก จิโตเซะที่ได้ยิน จึงพูดตะโกนใส่เซโนะออกไปว่า เซโนะก็ไม่เข้าใจอะไรเลย เรื่องที่นายโดนทำเรื่องเลวร้าย ความรู้สึกของแม่ที่ทำได้แต่ร้องไห้น่ะ ฉันเข้าใจดี เจ็บใจที่ช่วยอะไรนายไม่ได้เลย แม่น่ะ ต้องอยู่เคียงข้างนายอยู่แล้ว แต่ถ้าย้ายไปแล้วเซโนะสบายใจขึ้น ก็มีแต่ต้องทนไม่ใช่หรอ ทั้งที่เป็นอย่างนั้นทำไมเซโนะถึงคิดว่าการออกจากบ้านเป็นการเสียสละเพื่อแม่ล่ะ ถ้าทำแบบนั้นนายก็เป็นแค่ลูกชายบ้าๆจริงๆนั่นแหละ เซโนะที่ได้ฟังก็อึ้งไป ก่อนที่จะพูดตอบจิโตเซออกมาว่า ป่านี้แล้ว อยู่ๆถ้าบอกว่าไม่อยากไป ก็เป็นแค่เด็กเอาแต่ใจน่ะสิ เอาแต่ใจก็ได้นี่ ฉันเองก็ไม่อยากห่างจากเซโนะก็เลยพูดเอาแต่ใจเพื่อรั้งนายเอาไว้เหมือนกัน ฉันชอบเซโนะนี่นา เซโนะยังไม่มองฉันแบบนั้นอีกเหรอ เซโนะก้มหน้าลงนิ่งด้วยความเขินอาย ไม่ใช่ว่าไม่มองหรอก การชอบใครสักคนอย่างลึกซึ้ง มันทำให้ฉันกลัวน่ะ คนที่ไม่เข้าใจอะไรเลยคือเราต่างหาก เป็นธรรมดาอยู่แล้วที่จะต้องกลัว แต่ว่า จิโตเซะมองเซโนะที่นั่งกังวลอยู่นั้น ก่อนที่จะเอื้อมมือไปจับมือของเซโนะและพูดขึ้นว่า ฉันจะไม่ทำให้นายเจ็บปวดหรอกนะ เพราะอย่างนั้นชอบฉันเถอะเซโนะ เซโนะมองมาที่จิโตเซะพร้อมกับนึกถึงคำของอาจารย์เซคิ แค่ก้าวเดียวก็ยังดี ลองเดินเข้าไปหาดู มันเป็นชีวิตของเธอ เธอตัดสินใจเองเถอะนะ ก่อนที่เขาจะจับมือของจิโตเซะกลับไป เดี๋ยวกลับบ้านแล้วจะลองคุยกับแม่ดูว่าอยากอยู่ที่นี่ต่อก็แล้วกัน หลังจากวันนั้นจิโตเซะก็ไม่ได้ติดต่อกับเซโนะอีกเลยตลอดหลายวันที่ผ่านมา เขายังคงรอคอยให้เซโนะมาคุยด้วย จนวันนี้จิโตเซะได้รับข้อความของเซโนะว่าอยากกลับบ้านด้วยกัน จิโตเซะทั้งดีใจและกังวลในเวลาเดียวกัน ขอโทษที่ให้รอ เซโนะมาก่อนตลอดเลยนะ จิโตเซะที่เลิกเรียนก็มาถึงตามที่นัดกันไว้ ก็ฉันเพื่อนน้อยไม่เหมือนนายนี่ เซโนะตอบ แล้วก็เรื่องนั้นคุยกับแม่แล้วนะ เหมือนแม่จะโกรธก็เลยเถียงกันนิดหน่อย เพราะเดินเรื่องที่เรียนเอาไว้หมดแล้ว ก็เลยวุ่นวายต้องทำเรื่องยกเลิกใหม่ แสดงว่า อยู่ที่นี่ต่อได้น่ะ สำเร็จ งี้ก็ได้เรียนจบพร้อมกันแล้วสินะ จิโตเซะที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยตอบกลับด้วยความดีใจ แล้วจิโตเซะก็พาเซโนะไปบ้านของเขา เซโนะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมจิโตเซะถึงเป็นคนที่ friendly มาก เพราะบ้านของจิโตเซะอยู่ด้วยกันหลายคน และแต่ละคนก็เข้ากับเซโนะได้เป็นอย่างดี จิโตเซะพาเซโนะมาที่ห้องของเขา เทศกาลดอกไม้ไฟ นายนัดกับใครไว้ไหม เซโนะถามขึ้น ไม่ได้นัดกับใครไว้นะ จิโตเซะตอบ ก่อนที่เซโนะจะขยับตัวเข้าไปใกล้กับจิโตเซะ ก่อนที่จะยื่นหน้าเข้าไปจูบจิโตเซะ จิโตเซะอึ้งไปสักพัก แล้วก็จูบเซโนะกลับ จนเซโนะล้มลง จิโตเซะมองเซโนะที่อยู่ใต้ร่างของเขา อยากรู้เรื่องของเซโนะมากกว่านี้นะ จิโตเซะคิดขึ้นก่อนที่จะเอื้อมมือไปแตะที่หน้าอก ทำอะไรน่ะ เซโนะเห็นท่าทีที่ไม่ประสีประสาของจิโตเซะเลยถามขึ้นมา ก่อนจะจับมือของเขาขยับเข้าไปใต้เสื้อ และพูดขึ้นว่า ถ้าจะจับก็จับให้มันดีๆสิ จิโตเซะหน้าแดงขึ้นมา ได้เหรอ จะนึกถึงเรื่องของปีที่แล้วหรือเปล่า ไม่ต้องรีบก็ได้นะ ฉันรอได้ ฉันอยากทำเรื่องแบบนี้กับอันไซ เซโนะตอบ พร้อมซ่อนใบหน้าที่เขินอายของเขาเอาไว้ แต่พวกเขายังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรกัน ก็โดนคนที่บ้านของจิโตเซะเข้ามาขัดเสียก่อน จะจู่จีกันห้องฉันคงไม่ไหว ตัวกวนเยอะเกินไป จิโตเซะพูดขึ้นก่อนที่จะกลับมาหงอยลงอีกครั้ง คราวหน้ามาบ้านฉันสิ กลางวันไม่มีใครอยู่ด้วย จิโตเซะที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ เซโนะมอง จิโตเซะก็เลยพูดออกไปว่า ฉันไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อย แต่ฉันชวนเพื่อที่จะได้ทำอะไรแปลกๆกับนายนะ เซโนะยิ้มขึ้น วันนี้เซโนะดูกระตือรือร้นจัง จิโตเซะพูดขึ้น ก่อนที่จะเอื้อมมือไปจับที่ใบหน้าของเซโนะและจูบลงอีกครั้ง ไม่เป็นไรแล้วนะเซโนะ จิโตเซะคว้าเซโนะมากอดเอาไว้ ไม่ต้องกลัวอีกแล้วกับรอยแผลในอดีตน่ะ จะว่าไปฉันยังมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกนายเลยนะ ฉันเองก็ชอบนายเหมือนกัน เซโนะกระซิบบอกจิโตเซะ จิโตเซะที่ได้ยินก็โถมตัวใส่เซโนะ ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า เซโนะชอบนะ หลังจากนี้เราจะอยู่ข้างๆกันตลอดไป ฉันจะทำให้นายมีรอยยิ้มเอง แล้วก็จบกันไปอีกเรื่องแล้วนะคะ กับมังงะวายที่น่ารักอีกเรื่องหนึ่ง ที่ทางช่องวายเล่มโปรดอยากทำนำมาเสนอให้รับชมกัน เรื่องนี้ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยนะคะ คงถูกใจเพื่อนๆอยู่บ้าง วันนี้ช่องวายเล่มโปรดขอตัวลาไปหามังงะวายดีๆ ที่จะทำนำมาเสนอให้รับชมกันใหม่ ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไว้ติดตามคลิปใหม่ๆ ที่ทางช่องวายเล่มโปรดจะทำนำมาให้รับชมกัน รับรองว่าสนุกทุกเรื่องแน่นอน วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย